ครับ ก็ในส่วนของ ซี เอส เอส นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยคือเรามาดูในส่วนของ jQuery Event กับ Effect นะครับ ซึ่งหัวข้อนี้จะจะเป็นหัวข้อหลักนะครับนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านล่างนะฮะนี่ฮะ Event นะครับ Effect นะครับ Eject Event นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้ในเรื่องของ Selector กันนะครับ โอเค ก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ยังอย่าอย่าสับสนนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในหัวข้อต่อจาก Selector นะฮะ โอเค Attribute Event นะครับ โอเคเนาะ ก็จะขอข้ามมานี่ก่อนนะครับ โอเค jQuery Selector เนี่ยคือมันจะมีความหมายของมันก็คือว่าในรูปแบบที่ผมเขียนเมื่อกี้นะฮะ เป็นการเลือกนะฮะ เป็นการอ้างถึงนะครับ หรือจะให้พูดให้เราฟังเข้าใจง่ายๆ ก็คือจะเป็นการเรียกใช้นะครับ เรียกใช้เอ่อ text body อ่า นะครับ โดยที่เรานะครับทำการเรียกใช้ไฟล์ JavaScript นะครับ ถูกต้องไหมครับ เรียกใช้ไฟล์ JavaScript นะครับ ชื่อ main นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็มาทำงานที่ไฟล์ main dot เจ เอส นะครับ โอเค เรียนผ่านไปแล้วนะครับ ในส่วนของ ซี เอส เอส นะครับ คราวนี้ก็ เรามารู้จักตัวนี้กันนะครับ ดอกจันนะครับ ดอกจันก็คือเป็นการ มันจะเป็นการ เอ่อ เลือกเอา element ทั้งหมดที่อยู่ในหน้าเพจปัจจุบันนะครับ เลือกนะครับ หรือเป็นการอ้างถึงนะครับ สมมุติว่าถ้าผมจะสร้าง text div มานะครับ สร้าง text p โอเค my text p นะครับ my text p มีอะไรอีกอะ strong my strong โอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยคือ โอเค เราได้มาแล้วนะครับหนึ่ง หนึ่ง element สอง element สาม element นะครับ jQuery เนี่ยมันวิธีการประกาศตัวแปรนะครับ ก็เรียกว่านะครับว่าแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรก็คือเป็น my element โอเคแล้วกัน เท่ากับอะไรครับ เท่ากับค่า element ที่เราต้องการที่จะอ้างถึงนะครับ ก็คือวิธีการเรียกแบบไหนครับ dollar sign นะครับ แล้วก็โอเคเนาะไม่ว่ากัน ผมลองใส่ดอกจันแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ length อ่า L I N G T H หรือเปล่า ไม่มั่นใจ ประมาณนี้แหละ คราวนี้ผมลอง alert ดูแล้วกัน โอเค อืมทำไมทำไมหรือเปล่าเนี่ย ก็ลองดูนะกันนะครับ อือฮึมีสิบตัว เมื่อกี้ผมนับไปสามมีสิบเฉยเลยอะสิบมันอาจจะรวมไปถึงพวก tag เอช ที เอ็ม แอล ด้วยนะฮะ พวกนี้นะครับ body อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ก็อาจจะมีส่วนนะครับ มันนับได้สิบ element คราวนี้ผมจะลองใส่ ซี เอส เอส ให้มันนะครับ เป็น border อันนี้คือเรียกใช้แบบแบบที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง พี เอ็กซ์ solid โอเค sharp สีแดงจะเป็น เอฟ เอฟ ศูนย์ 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 หรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจ ใส่ .css ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ มันเอาหมดเลยนะฮะ นะครับ มันมีตั้งแต่ body นะครับ ตัวนี้คือดอกจันคือจะเป็นการอ้างถึงทั้งหมดเลยนะฮะ ใน element นะครับ ในในในเพจปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ มันมีกี่ตัวนะครับ ก็ length ก็คือการนับนะครับ ตรง length dot length ก็คือการนับนะครับ ก็วิธีการเขียนก็สามารถแทรกเข้าไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับพึบพึบพึบอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับผม หรือจะแทรกไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราไม่ชอบ alert ก็เป็น body เนาะนะครับ prepend prepend d เอ่อ my element บวกนะครับ เป็นการเชื่อมของ JQuery นะครับ พบไฟล์ ไม่มั่นใจนะ อันนี้ prepend ก็คืออะไรครับ prepend ก็คือการแทรกนะครับ การแทรกเข้าไปนะครับ สิบ นะครับ my element สิบ file พบ สิบ นะครับ ก็ผมจะลบทิ้ง มันจะเจอเท่าไหร่ แปด ครับ ลบทิ้งให้หมดมันเอามาจากไหน ผมก็งงเหมือนกัน มันเจอหมดเลย เจ็ด นะครับ ทั้ง body ทั้งอะไรมันเอามาหมดนะฮะ text title อันนี้ก็เอานะครับ พวกนี้มันเอามาหมด มันนับหมดเลยนะครับ ว่ามี text ใน เอช ที เอ็ม แอล ที่อยู่ในหน้าปัจจุบันของเรามีกี่ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเรียกใช้ดอกจันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ โอเคนะครับ ในบทนี้ก็ได้เรียนรู้ถึงการสร้างตัวแปรนะครับ สร้างตัวแปรก็คือว่าขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็กำหนดชื่อตัวแปรให้มันซะนะครับ แล้วก็ตามด้วยกำหนดคุณสมบัติของ ซี เอส เอส นะครับ ให้มันมี border เป็นอะไรอะไรยังไง แล้วก็นับนะครับ แล้วก็เอามาเก็บที่ค่าตัวแปรนี้นะครับ แล้วก็ append prepend ก็คือการแทรกนะครับ ก็ใช้ เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดาก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน ก็ได้ ก็ไม่ต่างกันนะครับ เราใช้อะไรก็ได้ ลองใช้ text ดูนะครับ ก็ลองประยุกต์เอา ตรงนี้ โอเคนะฮะ เจออยู่เจ็ดตัวนะครับ มันนับกี่ตัวไม่รู้แหละ ถ้าเกิดว่าผมจะลบ text ออก มันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ text title นะครับเมื่อกี้ เจออยู่หกนะครับ มันนับหมดเลยนะครับ มันเจออะไรมันนับหมดนะครับ โอเคครับ